โอ้ยดูสิคะเพื่อนๆ เมื่อคืนอากาศติดลบ Thita มะเขือเทศ Thita ตายเลย กะว่าจะเก็บ ดูลูกเต็มเลย กะว่าจะเก็บ ก่อนหนาวมา แล้วเสร็จแล้วยังไม่ทันได้เก็บเลย เมื่อคืนอากาศติด-2ไปหมดเลย เลยต้องมานั่งเก็บ จะไปทำอะไรได้คะเนี่ย ดูสิ เก็บได้กระมังอะ ทำอะไรได้คะเพื่อนๆ มันเสียดายอะ อุตส่าห์ปลูก ปลูกช้าไป หนาวมาค่ะ ไม่ทันได้กิน ได้กินไม่กี่ลูก มันใกล้จะสุกแล้ว ถ้าเก็บไปถ้าตั้งแต่ วันศุกร์ก็ทัน ไปบ่ม มันก็จะแดงอยู่ ทีนี้ Thita ไม่ว่าง Thita เพิ่งหยุดนะ เก็บไปทำอะไรได้คะเพื่อนๆ มันนิ่มอะค่ะ เดี๋ยว Thita จะเอาลองไป แกงส้มหรือเอาไปเชื่อมดี จะลองทำดูไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ผักสลัดค่ะ ก็มาเก็บเล็มๆ เอาไปแช่เย็นไว้ค่ะ มันยังกินได้ค่ะ หักแล้วก็ เก็บใบอ่อนๆไว้ ปีหน้า เราค่อยปลูกกันใหม่ค่ะ ปีนี้บายบาย หนาวมาแล้ว ไม่มีผักกินแล้วค่ะทีนี้หมดอวสาน อวสานกันเลย ผักอันนี้เขาเรียกว่า พล็อกสลัดภาษาสวีเดนนะคะ ก็ จะเก็บไปได้เรื่อยๆ เก็บกินไปได้เรื่อยๆ แต่พอหนาวมาปุ๊บเขาก็จะแกรน ออกดอกเลยค่ะ เขือเทศ Thita ที่ จะไปทำอีหยังกินละเนี่ย ได้ผักสลัดแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะต้องกิน เมี่ยงปลาค่ะ นี่นะคะมะเขือเทศที่ Thita เก็บวันนั้น ที่มันโดนความเย็น ก็เลยเอามาทำซุปมะเขือเทศเลยค่ะ ลองดูค่ะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ อุ้ยคั่วหอม สามีจามฮัดชุยฮัดชุยแล้วค่ะ เดี๋ยวโดนบ่น เนี่ยค่ะ ได้เป็นกะละมังเลยค่ะ แต่เขายังไม่เน่านะคะ ต้องรีบหาเมนูทำค่ะ เขาแค่ช้ำความเย็น ได้เป็นกะละมังเลยค่ะ เสียดายมากเลย คั่วเสร็จแล้ว Thita ก็มาตำนะคะ ชูรสขาดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะออกมารสชาติเป็นไงนะคะ ยังไม่เคยใส่ชูรสค่ะ 1 ช้อน เพื่อความนัว ทดลองตำแค่ 1 ครกก่อนค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศเขียวเขาจะมีความขื่นๆนะคะ ก็บุบแล้วนะคะพริกแล้วก็ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ นี่มะเขือ เห็นหรือเปล่าคะทีนี้เราก็ค่อยๆบุบนะคะ อุ้ย Thita ก็ใส่เนื้อปลาลงไปด้วยนะคะ ปรุงรสกันค่ะ น้ำปลา มะนาว น้ำปลาร้าค่ะ ชิมรสจ้า ความขื่นมะเขือเทศหายไปค่ะ ใช้ได้ค่ะ ตักใส่ถ้วยกันค่ะ กินกับข้าวเหนียว แซ่บเลยทีนี้ เสร็จแล้วค่ะ แต่วันนี้Thitaไม่ได้กินให้ดูหรอกนะคะ เพราะว่าจะไปทำงาน ทำใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วก็จะแช่แข็ง